ทั้งหมด2เกมด้วยกันพี่แม็กซ์พี่บาสนะฮะซึ่งเกมแรกนะคะเดี๋ยวให้เราให้เลือกดีกว่าว่าจะเล่นเกมไหน
ได้ครับ ให้เลือกเกมด้วย
ให้เลือกเกมด้วย
เอางี้มีสองเกมเราต้องเล่นกี่เกม
เล่นทั้งสองเกมเลย
เลือกทำไม
แล้วให้เลือกทำไม
เลือกว่าจะเล่นอะไรก่อน
อ่า
เลือกจะเล่นอะไรก่อน
เอาเกมไหน
โอ้ย
เอา อันนี้ก็ได้ครับ
อันนี้นะ
อันนี้
อันนี้อันไหนนะ
เอานี้ครับ
อันนี้นะ เอาอันนี้ครับ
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 เกมไหนคะออนไหนคะ
อันนี้อ่ะ
อันนี้ครับ
อันนี้คืออันนี้
อันนี้ครับ
อันนี้
อันนี้
อันนั้นแหละครับ
เด็กชายแม็กกี้ครับ เด็กชายบาสครับ
เกมหนึ่งครับ เกมหนึ่งครับ
โอเคเอาเริ่มที่เกมที่หนึ่งนะคะมา
อ่า อ่า
และเกมที่หนึ่งนะฮะชื่อเกมว่า Guess the Word ค่ะ
Guess the word อ่า
โดยผู้เล่นนะฮะจะถูกแบ่งออกเป็น2ทีมนะฮะคือทีม A และทีม B นะฮะโดยทั้งสองฝั่งเนี่ยจะต้องผลัดกันทายคำศัพท์นะที่ปรากฏบนหน้าจอให้ถูกต้อง
อ่า
นะส่วนอีกฝ่ายต้องพยายามใบ้ให้ไกลที่สุดนะฮะใบ้ให้ใกล้ที่สุดนะฮะ
ครับ ไปให้ไกลที่สุดง่ายเลย
โดยห้ามพูดคำนั้นๆออกมานะฮะภายใน1นาทีค่ะทีมไหนทายได้ถูกต้องเยอะที่สุดจะเป็นทีมที่ชนะไปเลยนะฮะ
ได้ อ่า
และเกมนี้บทลงโทษด้วย
มีบทลงโทษด้วย
มีบทลงโทษด้วยถ้าใครก็ตามที่พ่ายแพ้นะคะให้เต้น challenge TikTok แมวปิ๊งปะปุ๊ก
ใครคิดเกมเนี่ยฮะ
โดยคนแพ้โดยคนที่แพ้จะต้องเป็นแมวค่ะ
อ่า
แต่ ถ้าไม่รู้ว่า challenge นี้คืออะไรเรามีตัวอย่าง
ตกใจนึกว่ามีคลิป
มีไหม มีไหมมีไหม
ตกใจ
มีปะขึ้นตัวอย่างให้หน่อย
มีตัวอย่างด้วยเหรอ
โอ้
ขึ้นตัวอย่างให้หน่อยขึ้นตัวอย่างให้หน่อย
มันออกมันขึ้นตัวอย่างฝั่งนู้น
ไหนอ่ะ ขึ้นตัวอย่างให้หน่อยและนี่คือ challenge ของเรานะฮะสำหรับบทลงโทษนะฮะ
ใช่คลิปที่มัน
ขึ้นเลยฮะขึ้นเลยฮะ
คนดู อ่า อ่าเฮ้ยน่ารักเนี่ยอันเนี้ย
อ่า น่ารักน่ารัก
เอออันนี้น่ารักพี่อันนี้น่ารัก
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ป่ะ อ่าอันนี้น่ารักน่ารัก
อ่า
อ่าน่ารัก
โอเคโอเคเอาแบบนี้เอาแบบนี้
นั่นคือตัวอย่างนั่นคือตัวอย่างนั่นคือตัวอย่างอ่ะพร้อมไหมใครจะเล่นก่อนใครจะเล่นก่อน
แบบนี้นะ
ใครเล่นก่อนใครเล่นก่อนดี
ปล่อยสุบ
ไปที่สุด
มาใครชนะเล่นก่อนนะ
เอายี่
เออยิงซุป
โอ้
ใครชนะเล่นก็อ้าวผมไม่ดิ
ใช่ ก็เดี๋ยวให้พี่แม็กเป็นคนใบ้แล้วหนูก็เป็นคนไทยลูก
ได้มาครับ
โอเคมา
ไป
นะ
อันนี้คือแม็กหันหน้าเข้าจอนี้
พร้อมนะ พี่แม็กกับหน้าเขาจอแล้วผมบ้านอยู่ตรงนี้เลย
อันนี้ทุกคนช่วยกันใบ้ด้วยนะโอเคไหม